ประเด็นต่อไปค่ะ พาคุณผู้ชมย้ายไปดูสถานการณ์ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนใต้ ล่าสุดนะคะมีรายงานว่าเกิดเหตุระเบิดดังสนั่น ห้า ลูกซ้อนในพื้นที่อำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสค่ะ รายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปติดตามกับพี่ไชยยงค์มณีรุ่งสกุล หัวหน้าศูนย์ข่าวเดลินิวส์ภาคใต้ตอนล่างค่ะ สวัสดีค่ะพี่ไชยยงค์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเก่งครับน้องสตางค์ครับผมไชยยงค์อยู่ในสายแล้วครับ
ค่ะ พี่ไชยยงค์คะ ตอนนี้สถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนใต้มันเกิดอะไรขึ้นคะ เห็นว่ามีระเบิดดังสนั่นถึง ห้า ลูกค่ะ
ครับก็เป็นไปตามที่ผมน้องเก่งน้องสตางค์วิเคราะห์กันนะครับว่าสถานการณ์ก่อนวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับจะมีทั้งในเรื่องของการใช้ความรุนแรงและมีทั้งการเคลื่อนไหวของมวลชน จากภาคประชาสังคมนะครับทั้ง เอ็น จี โอ และอะไรต่างๆทั้งหมดนะครับจะมารวมตัวกันเคลื่อนไหวในพื้นที่ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยอาศัยเงื่อนไขของคดีตากใบที่มีการออกหมายจับนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมาแล้ว ยี่สิบ ปีนะครับ เมื่อไม่มีการมารายงานตัวหรือมีไม่มีการจับกุมจากเจ้าหน้าที่รัฐก็จะมีการกดดันนะครับทั้งจากฝั่งของกองกำลังติดอาวุธ บี อาร์ เอ็น นะครับซึ่งก็ใช้วิธีการในการก่อความรุนแรงเช่นนะครับเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมเวลา ศูนย์ห้าจุดห้าสาม น.นะครับ ร้อยพทฐานพราน สี่แปดหนึ่งศูนย์ ซึ่งตั้งอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับของ อำเภอสุไหงปาดีก็ได้รับแจ้งว่ามีเหตุระเบิดเกิดขึ้นสองลูกนะครับ เป็น ลูกที่หนึ่งกับลูกที่สองห่างกันประมาณสามนาทีนะครับอาศัยฟังจากเสียงระเบิดนะครับ เป็นการระเบิดเสาไฟฟ้าจำนวนสองต้นนะครับบริเวณหน้าโรงแก๊สหรือโรงอัดแก๊สนะครับ ถ้าคนภาคกลางก็บอกว่าโรงก๊าซนะครับ
ครับ
ก๊าซหุงต้มนะครับเป็นโรงอัด ก๊าซหุงต้มบ้านอูวาหมู่ห้าตำบลริโก อำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสครับนะฮะ แล้วก็หลังจากที่เกิดขึ้นมาสองลูกระเบิดนะครับอีกสักครู่หนึ่งก็มีระเบิดอีกลูกหนึ่งในพื้นที่นะครับไอ้ลูกที่สามนะครับก็ทำให้ รถยนต์กระบะสี่ประตูยี่ห้ออีซูซูดีแม็กสีดำนะครับซึ่งกำลัง ขับเคลื่อนนำกำลังพลของชุดร้อยพทสี่แปดศูนย์สี่ที่กำลังลาพักเดินทางเพื่อที่จะไปส่งที่ตัวอำเภอนะครับโดยมีผู้ที่อยู่บนรถ จำนวนห้านายนะครับเหตุเกิดบริเวณบ้านดอฮะหมู่ที่สามตำบลลิโกนะครับก็ห่างจากจุดที่มีการ ระเบิดเสาไฟฟ้าไม่มากนักตรงนี้ก็มีกำลังพลได้รับบาดเจ็บนะครับจำนวนห้านาย ประกอบด้วยอสพทวุฒิชัยสุดสายอสพทศิริวัฒน์นะครับสวียมอจ่าสิบเอกอำรานอาเวอสทพวิเชียรชอบน้ำและอสทพอภินันท์คงหนอนะครับแต่ได้รับบาดเจ็บไม่สาหัสครับเป็นการได้รับบาดเจ็บ จากแรงอัดของระเบิดนะครับก็มีการแน่นหน้าอกนะอะไรบางอย่างนี้นะครับก็แต่ถึงอย่างไรหลังจากเกิดเหตุก็มีการนำกำลังพลทั้งหมดครับไปปฐมพยาบาลในโรงพยาบาล ของอำเภอสุไหงปาดีนะครับ
ครับ
นั่นคือระเบิด สามลูกนะครับต่อมานะครับระเบิดลูกที่สี่ครับก็มีการรับแจ้งเหตุจากผบร้อยสี่แปดศูนย์แปดครับมีเหตุระเบิดอีกลูกหนึ่งนะครับเกิดขึ้นนะครับ ก็เกิดขึ้นเป็นลูกลูกลูกที่สี่นะครับลูกที่สี่เนี่ยครับก็มีเจ้าหน้าที่ที่เข้าไป
ครับ
ตรวจสอบเสาไฟฟ้านะครับได้รับบาดเจ็บนะครับ คือมีเจ้าหน้าที่ของชุดเก็บกู้ระเบิดครับที่เขาไปตรวจสอบการวางระเบิดเสาไฟฟ้าสองต้นในจุดแรกนะครับ บนถนนสาย สี่ศูนย์ห้าหก นะครับตำบล ตำบลสวยปาดีนะครับ ได้รับบาดเจ็บจำนวนสามนายครับประกอบด้วย พันตำรวจเอก
อืม
พันประกอบด้วยครับพันตำรวจโทสมโชคนะครับมั่นคงนะครับพันตำรวจโทไกรวิทย์สมบูรณ์นะครับและจ่าสิบตำรวจอนุพันธ์รอดด้วงนะครับนี่คือชุดที่เก็บกู้ระเบิดที่เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุและโดนระเบิดนะครับเป็นลูกที่สี่นะครับและระเบิดลูกที่ห้าครับเกิดขึ้นหน้ากองร้อยสี่สี่เจ็ดนะครับ
ครับ อืม
อ่าเป็นระเบิดที่ต้องการที่จะทำร้ายชุดเหี่ยวดงนะครับระเบิดลูกที่ห้าครับอยู่ห่างจากฐานตชดประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ อ่า ซึ่งวันนี้ครับก็กลายเป็นว่ามีระเบิดทั้งหมดนะครับ รวมทั้งหมดห้าลูกนะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาส
ครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการก่อเหตุในเวลาเดียวกันนะครับที่ ติดกันถึงห้าลูกนะวันนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ครับผบชกนราธิวาส ครับก็ได้มีการสั่งป๊อปอัพจุดตรวจทั้งหมดนะครับแล้วก็สั่งให้มีการลงพื้นที่ในการตรวจสอบ พื้นที่ต่างๆนะครับเพื่อที่จะป้องกัน ระเบิด ชุดต่อต่อไปซึ่งเชื่อว่าน่าจะมีการก่อเหตุมากขึ้นครับในวันสองวันนี้นะครับ
ครับ
โดยเฉพาะนะครับในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสนะครับมีการสั่งยกระดับการป้องกันเหตุ มากกว่าในพื้นที่ของปัตตานีและยะลานะครับนี่คือสถานการณ์ ที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งสอดคล้องกับการขับเคลื่อนของการจัดกิจกรรมของกลุ่มภาคประชาสังคมในนามต่างๆซึ่งวันนี้ครับก็ยังมีการจัด ชุมนุมจัดกิจกรรมนะครับในเรื่องของตากใบนะครับนี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นครับน้องเก่งน้องสตางค์ครับ
ครับ ตอนคุยกับพี่ไชยยงค์ตอนนี้ห้าลูก แต่ว่ายังไม่รู้ว่ามันจะหยุดที่ห้าลูกหรือเปล่า คำถามอยากให้พี่ไชยยงค์ช่วยวิเคราะห์หน่อยครับ คือ ที่ผ่านมาเนี่ย บี ไอ เอ็น เนี่ย มักจะก่อเหตุเวลากลางคืน แต่ว่าวันนี้เนี่ยมาตั้งแต่เช้าตรู่เลย พี่ไชยยงค์ช่วยวิเคราะห์หน่อยเจตนารมณ์ของ บี ไอ เอ็น เนี่ยเขาต้องการอะไรถึงก่อเหตุตอนตอนเช้าตอนสายเนี่ยครับ
ครับหนึ่งนะครับเขาก่อเหตุวันนี้ สองสองจุดแรกนะครับที่หน้าโรงแรมหน้าโรงงาน บรรจุก๊าซนะครับเป็นการก่อเหตุเพื่อเรียกแขกครับนะก็เพื่อที่จะต้องการให้เจ้าหน้าที่ครับเข้าไปยังตรวจสอบยังพื้นที่ก่อเหตุนะครับเขาจะรู้ครับว่าถ้าก่อเหตุกลางคืนนะครับเจ้าหน้าที่จะไม่เข้าไปตรวจสอบที่ก่อที่เกิดเหตุครับตอนนี้ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลากลางคืนครับไม่ว่าจะเป็นระเบิดแสวงเครื่องหรืออะไรนะครับเจ้าหน้าที่จะต้องรอให้
อืม
วันใหม่มาก่อนนะครับเพื่อที่จะเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเพราะการเข้าไปกลางคืนครับ ทัศนวิสัยไม่ดีถูกซุ่มโจมตีได้ง่ายและมองไม่เห็นนะครับว่ารอบๆบริเวณนะครับจุดไหนบ้างจะมีระเบิดลูกที่สองลูกที่สามลูกที่สี่ครับเพราะนั้นวันนี้เขาเลือกก่อเหตุตอนเช้านะครับเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ครับเข้าไปในพื้นที่และจะมีระเบิดลูกที่สามขึ้นมาซึ่งหวังผลที่จะเอาชีวิตเจ้าหน้าที่นะครับและเขาก็ทราบความเคลื่อนไหวว่าวันนี้นะครับตอนเช้าจะมีกำลังพลในฐานของ อาสาสมัครหรือในฐานของทหารพรานนะครับจะเดินทาง ไป ไปยังตัวอำเภอสวยปาดีเพื่อเดินทางต่อกลับบ้านนะครับเพราะกำลังพลทั้งห้านายอยู่ระหว่างการลาพักครับเขาก็รู้ข่าวล่วงหน้าเขาก็เอาระเบิดอีกลูกนึงมาวางรอไว้นะครับในขณะที่เจ้าหน้าที่ชุดแรกเข้าไปตรวจสอบเสาไฟฟ้าที่ล้มนะครับชุดที่สองซึ่งเดินทางออกจากฐานที่บ้านดอฮะนะครับก็โดนระเบิดนะครับอ่ามันก็เลยทำให้เราเห็นชัดว่าเขาปรับแผนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะให้เราเนี่ยครับไม่สามารถที่จะจับทางเขาถูกว่าเขาจะทำอะไรอย่างไรเมื่อไหร่นะครับเขาจะไม่ทำในลักษณะที่ซ้ำซากเพราะเขากลัวว่าเราจะวิเคราะห์สถานการณ์ได้และเราก็จะแก้เกมเขาได้ครับ
ขนาดทหารพรานลาพักนี่ข่าวเนี่ยยังรั่วไปถึงหู บี ไอ เอ็น เลยเหรอครับพี่ไชยยงค์
แน่นอนครับคือในพื้นที่นะครับผมบอกมาตลอดว่าเราไม่สามารถแยกปลาออกจากน้ำได้ ในบริเวณหน้าฐานปฏิบัติการในร้านค้าที่ทหารพรานเนี่ยครับต้องออกไปซื้อข้าวออกไปซื้อของออกไปนั่งกินกาแฟครับจะมีคนของเขาเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาเพราะนั้นนะครับคนเหล่านี้ก็จะต้องมีการพูดคุยกันนะครับ ว่าตัวเองจะลาพักหรือพรุ่งนี้ตัวเองจะไปไหนนะครับเพราะนั้นนะครับเขาจะรู้ความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดนะนี่คือเรื่องการที่เราไม่สามารถแยกประชาชนในพื้นที่ได้ว่าไหนคือแนวร่วมไหนคือประชาชนครับก็เลยทำให้ข่าวของเราทั้งหมดนะครับรวมทั้งการเคลื่อนไหวของเราอะครับอยู่ในสายตาของ
อืม
กลุ่มติดอาวุธนะครับและก็ เขาเนี่ยครับกระจายกำลังอยู่ทั่วหมดเลยเพราะนั้นนะครับเขาจะสามารถปฏิบัติการในการเอากองกำลังมาก่อเหตุด้วยความรวดเร็วครับนะฮะอย่างพอได้รู้ข่าวเมื่อคืนว่าพรุ่งนี้ครับจะมีกำลังพล ออกไปเพื่อลาพักนะเพื่อจะกลับบ้านเขาก็เตรียมในการที่ ผลิตระเบิดแสวงเครื่องนะครับและก็รู้แล้วว่า รถของกำลังพลจะใช้เส้นทางไหนออกมานะครับแล้วก็ พอรถออกมาครับเขาจะอยู่ในสายตาของสายข่าวของ บี ไอ เอ็น ก็จะแจ้งทันทีว่ารถของเหยื่อออกจากฐานปฏิบัติการแล้วนะครับฝ่ายนี้ก็จะมารอในการที่จะ
อืม
จุดระเบิดแสวงเครื่องนะครับนี่คือลักษณะ ปฏิบัติการแบบไม่ซับซ้อนนะครับมันไม่ไม่ยุ่งยากครับนะเพียงแต่เขามีการข่าวที่แม่นยำ
ครับ
เขามีกำลังคนพร้อมที่จะปฏิบัติการด้วยความรุนแรงและสำคัญที่สุดคือเขามีจิตวิญญาณครับ
อืม
ค่ะ
พี่ไชยยงค์เอ่อพี่ไชยยงค์เคยบอกว่า บี ไอ เอ็น เนี่ยมาเร็วเคมเร็วอย่างไอ้เคสเนี้ยไอ้เรื่องการประกอบระเบิดที่ศักยภาพของเขาเนี่ยที่เขาสามารถทำได้เร็วที่สุดเนี่ยมันมันต้องใช้เวลาเท่าไหร่ฮะมันถึงจะพร้อมที่จะวางระเบิดเลยถ้าเกิดเขารู้ข่าวปุ๊บเนี่ยแล้วเขาไปจัดการเลยครับ
คือหนึ่งนะครับในพื้นที่ในแต่ละหมู่บ้านครับเขาจะมีการเตรียมการไว้แล้วนะครับเขาจะมีการเตรียมการไว้แล้วคืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยครับในพื้นที่เขาจะปฏิบัติการเขาจะมีความพร้อมนะครับเขาใช้วิธีการในการที่เอาวงจรอะไรต่างๆมาประกอบระเบิดครับไม่เกินหนึ่งชั่วโมงครับนะแล้วเขาก็จะมีเส้นทางในการที่จะมายังที่เกิดเหตุครับเพื่อมาวางระเบิดตรงนั้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยครับเราเองเนี่ยครับไม่สามารถที่จะลาดตระเวนเส้นทางได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรวมทั้งการแต่งกายของกองกำลังคือเป็นการแต่งกายแบบชาวบ้านไม่มีเครื่องแบบไม่สะพายอาวุธปืนนะครับ ก็เลยทำให้เราเนี่ยครับแม้จะขับรถสวนกันเราก็ไม่รู้ครับว่านี่คือกองกำลังติดอาวุธที่เตรียมที่จะมาก่อวินาศกรรมเราผมถึงบอกอะครับตราบใดที่เราแยกปลาออกจากน้ำไม่ได้ครับเราแก้ปัญหาไม่ได้ตราบใดที่เรายังเข้าใจว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นปัญหาของความไม่สงบไม่ใช่ปัญหาการก่อการร้ายครับเราแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้ครับ
อ่ะตตางมีแฟนคลับพี่ไชยยงค์
ค่ะ
ฝากถามคำถามมาหลายข้อเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปเริ่มกันที่คำถามแรกนะคะ แฟนรายการฝากถามพี่ไชยยงค์ค่ะ ว่าพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยเป็นพื้นที่กำลังสู้รบ แต่ว่าทำไมหน่วยงานหรือว่ากำลังรบเนี่ยใช้พาหนะที่ติดเครื่องหมายของหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นทรตรหรือว่าทบ แล้วก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะถ้ามันไม่ติดตราของหน่วยงานเนี่ยมันน่าจะปลอดภัยกว่าไหมคะพี่ไชยยงค์
เหมือนกันครับ เพราะว่าไอ้ตราที่เราติดนะครับมันเป็นสัญลักษณ์ที่เราต้องการแสดงความเด่นชัดของแต่ละหน่วยแต่ละกองกำลังและแสดงความชัดเจนต่อประชาชนในพื้นที่ครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะติดตราหรือไม่ติดตราครับไม่ได้แก้ปัญหาการก่อเหตุครับเพราะว่าการก่อเหตุแต่ละครั้งเนี่ยอยู่ที่ความแม่นยำของงานการข่าวของ บี อาร์ เอ็นนะครับอยู่ที่การ
อืม
มีเสรีภาพในการที่จะก่อเหตุของขบวนการติดอาวุธของ บี อาร์ เอ็น ครับนะฮะส่วนเครื่องหมายเราจำเป็นต้องติดครับเพื่อที่จะแสดงตนชัดเจน ปัญหาถ้าเราไม่ติดเมื่อไหร่นะครับประชาชนก็จะออกมาตั้งข้อสงสัยนะครับและก็จะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเราเนี่ยครับอาจจะเป็นผู้ที่ก่อเหตุเองเพื่อสร้างสถานการณ์ครับ
อืม
นะเพราะนั้นนะครับ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องติดเครื่องหมายในการที่เราจะออกไปให้ประชาชนเห็นนะครับส่วนถามว่า ที่ไม่ติดเครื่องหมายของรถมีไหมก็มีครับงานชุดการข่าวนะครับงานชุดหน่วยงานบางชุดนะครับที่ทำงานด้านการข่าวลับและก็เคลื่อนไหวในพื้นที่เพื่อที่จะเข้าสู่พื้นที่เป้าหมายบางเป้าหมายที่เราต้องการครับเราก็มีการพรางตัวนะครับโดยที่ไม่ได้เอารถทางราชการไปใช้นะครับ
ค่ะเอ่อพี่ไชยยงค์คะคำถามที่สองค่ะ แฟนรายการฝากถามอย่างที่พี่ไชยยงค์เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ บี อาร์ เอ็น มีการก่อเหตุวางระเบิดเสาไฟฟ้ามีการเอาไปแขวน แต่ว่าคำถามที่หลายคนสงสัยค่ะ คือทำไม เอ่อไม่มีคนเห็นแล้วถ้าเห็นเนี่ยทำไมไม่แจ้งเจ้าหน้าที่คะ
มีคนเห็นครับ
ค่ะ
ขบวนการ บีอาร์เอ็น เวลาไปก่อเหตุนะครับในอดีตนะครับ ในอดีตนะครับซึ่งยังไม่มีเครื่องเจาะถนนที่เป็นมอเตอร์ครับใช้จอบใช้เสียมขุดถนนนะครับให้เป็นหลุมให้เป็นที่ซ่อนระเบิดการขุดเนี่ยครับก็มีประชาชนเห็นครับแต่เห็นแล้วเนี่ยครับทุกคนก็ไม่ยอมที่จะแจ้งให้เจ้าหน้าที่ได้รับทราบนะครับอย่าว่าแต่ประชาชนเลยครับที่ไม่กล้าแจ้งแม้แต่ผู้นำท้องที่ครับซึ่งรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าว่าจะมีเหตุร้ายก็ไม่เคยแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองได้รับทราบนะครับเพราะอะไรครับเขากลัวความไม่ปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นกับเขานะครับเพราะเขารู้ว่าถ้าแจ้งให้เจ้าหน้าที่รับทราบเนี่ยวันใดข่าวรั่วครับเขาจะอยู่ในพื้นที่ไม่ได้เขาจะไม่มีความปลอดภัยการดำรงความเป็นขบวนการแบ่งแยกดินแดนของ บีอาร์เอ็น น่ะนะครับ หนึ่งครับเขายึดอยู่สองหลักนะครับหลักแรกก็คือเขากับคนในพื้นที่เป็นพวกเดียวกันเป็นเชื้อชาติเดียวกันศาสนาเดียวกันภาษาเดียวกันนะครับและสิ่งสำคัญครับ พวกเขาเนี่ยครับ มีหลักการที่ไม่เหมือนเราตรงที่ว่าเจ็บด้วยกันมีความสุขด้วยกันถ้าคนหนึ่งคนใดถูกกระทำให้เจ็บปวดเขาจะเจ็บปวดด้วยกันทั้งหมดแล้วก็หลักการที่สองครับเขาทำเขาสามารถที่จะดำรงความเป็นขบวนการก่อการร้ายได้ด้วยการใช้อำนาจอิทธิพลในการข่มขู่ครับให้ประชาชนในพื้นที่หวาดกลัวและอยู่เงียบๆอยู่เฉยๆไม่เป็นพวกเขาก็ได้แต่ต้องไม่เป็นศัตรูกับเขาครับ
อืม
ค่ะ พี่ไชยยงคะคำถามสุดท้ายค่ะ แฟนรายการฝากถามว่าตอนนี้เหตุการณ์ในพื้นที่เนี่ยมันแสดงถึงการเจรจา ว่าการเจรจาเนี่ยล้มเหลว เพราะว่าตอนนี้เหตุการณ์มันก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงขึ้น แบบนี้ควรจะยุติการเจรจาไหมคะ
คือวันนี้นะครับ เรายังไม่เห็นการขับเคลื่อนการเจรจานะครับ โดยเฉพาะหลังจาก ที่ครับมีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีเกิดขึ้นนะครับการเจรจาที่เคยเกิดขึ้นสมัยของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินก็หยุดชะงักไปเลยนะครับรวมทั้งขณะนี้นะครับมีการเปลี่ยนตัวนายกเปลี่ยนตัวของรัฐมนตรีกลาโหมเปลี่ยนตัวของผบ.ทบ.เปลี่ยนตัวผบ.ตร.และเปลี่ยนตัวแม่ทัพภาคสี่รวมทั้งเจ้าของนโยบเจ้าของผู้รับผิดชอบในการขับเคลื่อนในการพูดคุยนะครับคือสภาความมั่นคงแห่งชาติซึ่งวันนี้ครับก็มีการเปลี่ยนตัว
ครับ
เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติด้วยยังไม่เห็นนโยบายครับว่าจะขับเคลื่อนอย่างไรจะยกเลิกนะครับการพูดคุยหรือจะปรับเปลี่ยนวิธีการพูดคุยอย่างไรและ หากพูดคุยต่อครับยังจะยึดถือร่างเดิมที่เรียกว่า เจ ซี พี พี หรือไม่เพราะมันเป็นร่างที่ร่างขึ้นมาแล้วนะครับมีปัญหาที่รับไม่ได้ทั้งฝ่ายไทยและฝ่าย บี อาร์ เอ็น เพราะมันเป็นร่างที่ไม่สามารถที่จะปฏิบัติให้เป็นจริงได้ครับ
อืม
ค่ะ พี่ไชยยงค์คะแล้วในส่วนสภากาแฟในพื้นที่ชายแดนใต้เขาพูดคุยเรื่องอะไรคะ
วันนี้สภากาแฟทั่วไปนะครับให้ความเห็นให้ความสำคัญและนำเอาเรื่องของ การที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจับกุมนะครับบรรดาบิ๊กบอสต่างๆครับของดิไอคอนนะครับเรื่องนี้กลายเป็นกระแสหลักในสภากาแฟครับเพราะวันนี้กลายเป็นว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับดำเนินการจริงจังเอาจริงเอาจังนะครับกับ กลุ่มของผู้ที่เป็นผู้บริหารดิไอคอนนะครับกลับพบว่าในแต่ละจังหวัดครับนะแม้แต่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับก็มีเหยื่อที่สูญเงินนะครับเข้าไปอยู่ในขบวนการของการขายของออนไลน์เต็มไปหมดครับนะครับโดยเฉพาะในจังหวัดที่
อืม
มีเศรษฐกิจดีๆอย่างสงขลานครศรีธรรมราชนะครับ อย่างพัทลุงนะครับมีคนปรากฏตัวออกมาให้ข่าวอยู่ตลอดทุกวันครับว่าตัวเองหมดเงินกับขบวนการนี้อย่างไรมีใครบ้างที่เป็นแม่ข่ายในพื้นที่ซึ่งมีทั้งตำรวจมีทั้งทหารนะครับมีทั้งนักธุรกิจใหญ่ๆนะครับเป็นจำนวนมากซึ่งคิดว่าถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับยังเดินหน้าในเรื่องนี้ต่อไปเรื่อยๆครับยังจะพบว่ามีกลุ่มบุคคลที่อยู่ในข่ายที่เป็นทั้งแม่ข่ายเป็นทั้งแอดมินและเป็นทั้งผู้เสียหายเป็นทั้งคนที่ถูกหลอกลวงให้ไปลงทุนนะครับเพิ่มขึ้นอีกมากผมเห็นคำสั่งล่าสุดจากผบตรวันนี้นะครับมีคำสั่งถึงตำรวจภาคแปดภาคเก้านะครับให้ดำเนินการกับเรื่องของคนที่อยู่ในขบวนการดิไอคอนนะครับให้แบบลักษณะ เหมือนกับว่า เรื่องนี้ครับเป็นภัยคล้ายๆกับภัยความมั่นคงทางเศรษฐกิจที่มีการหลอกลวงกันครับเพราะนั้นมีการกำชับให้ตำรวจทั้งสองภาคคือภาคแปดภาคเก้าครับขับเคลื่อนในเรื่องของการหารายละเอียดและดำเนินการเอาผิดกับกลุ่มคนที่อยู่ในกระบวนการนี้นะครับถือว่าเป็นการหลอกลวงประชาชนครับ
อืม ครับ ครับพี่ไชยยงค์ถามนิดนึงครับในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยไอ้คดีแชร์ลูกโซ่ที่ไม่เกี่ยวกับดิไอคอนเนี่ยมันมันมีเยอะไหมครับ
คนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้น่าสงสารครับ เป็นคนที่ถูกหลอกให้เปิดบัญชีม้ามากที่สุดในประเทศไทยแต่ไม่เป็นข่าว
อืม
เพราะคนที่นี่ไม่มีความรู้นะครับแล้วก็ถูกหลอกลวงได้ง่ายต้องการเงินแค่ห้าร้อยบาทในการไปจ้างให้เปิดบัญชีม้าสิ่งที่เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ไม่เป็นข่าวคืออะไรครับในแต่ละวันนะครับจะมีคนในพื้นที่ถูกตำรวจจากกรุงเทพจากส่วนกลางครับ เอาหมายจับมาจับกุมตัวจับกุมตัวเสร็จนะครับนำพาตัวขึ้นไปกรุงเทพโดยไม่ได้มาลงบันทึกประจำวันในในสภ.ที่คนที่ถูกจับมีภูมิลำเนาอยู่ครับ
อืม
คนที่ในครอบครัวก็ไม่รู้ว่าคนของตัวเองคนในครอบครัวญาติพี่น้องลูกภรรยาหรือสามีถูกจับไปในข้อหาเกี่ยวกับเรื่องแชร์ลูกโซ่เกี่ยวกับเรื่องบัญชีม้านะครับก็ปรากฏว่าไปติดตามหาไปแจ้งความกว่าตำรวจจะรู้ตำรวจท้องที่จะบอกให้รู้ครับผ่านไปเป็นสัปดาห์ก็มีถึงจะรู้ว่าคนในครอบครัวตัวเองลูกสามีหรือภรรยาถูกจับไปในข้อหาบัญชีม้าถูกจับไปในเรื่องของแชร์ลูกโซ่ครับคนในสามจังหวัดครับแต่ละปีครับถูกหลอกให้ลงทุนเป็นจำนวนมากแต่คนในสามจังหวัดครับเวลาถูกหลอกครับก็ไม่ค่อยที่จะดำเนินคดีหรือไปแจ้งความครับหมดตัวเยอะมากครับ
อืม ครับทำไม ชาวบ้านในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ถึงเป็นเป้าหมาย ของไอ้ขบวนการเหล่านี้ มากเป็นพิเศษครับพี่ไชยยงค์
ความรู้น้อยกว่าคนภาคอื่นๆนะครับอ่านภาษาไทยไม่ค่อยได้
อืม
ไม่เข้าใจเรื่องของข้อกฎหมายและคนที่มาหลอกคนในพื้นที่ก็คือคนในพื้นที่เอง
อ้าว
นะครับก็เลยเชื่อนะครับคนในพื้นที่ที่ทำธุรกิจที่อยู่ในแก๊งหลอกลวงครับก็คือคนในพื้นที่ที่รู้จักกันนะครับและก็การหลอกลวงครับครั้งแรกเนี่ยลงทุนน้อยแต่ให้ผลประโยชน์พอให้ผลประโยชน์ให้เห็นนะครับคราวนี้ก็คือมีการชักชวนญาติพี่น้องมามีการเอาเรื่องสวนไร่นาไปจำนองจำนำเอามาลงทุนนะครับมีการจัดกลุ่มสัมมนาเสวนาไปยังต่างจังหวัดยังโรงแรมต่างๆและหลังจากลงทุนเยอะขึ้นนะครับก็ทุกคนไม่ได้เงินคืนครับแต่ทุกคนก็กล้ำกลืนไม่มีใครไปแจ้งความเพราะเขารู้ว่าการเป็นคดีความนะครับมันยุ่งยากมันเหนื่อยมันลำบากและโอกาสที่จะได้เงินคืนน้อยตรงนี้เขารู้ครับเขาก็เลยถือว่าเป็นบททดสอบของพระเจ้าครับ
อืมนะเท่ากับว่ามันเป็นปัญหาทับซ้อนเลยนะพี่ไชยยงค์ บี อาร์ เอ็น ก็ปัญหาใหญ่ละไอ้นี่ก็งอกอีกปัญหาหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องความเป็นอยู่ความรู้ของคนในพื้นที่นะครับวันนี้ขอบคุณพี่ไชยยงค์มากเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาคุยกันต่อครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
จบจากสถานการณ์ปลายด้ามขวานนะคะ